สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่ 22 สิงหาคม 2566 พี่น้อง นะครับมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลจะได้พาพี่พาน้องชมควายนะครับผมงามๆเป็นไล่โตไป นะครับผมจะได้สอบถามนายฮ้อยสอบถามรายละเอียดเป็นรายโตกับนายฮ้อยเพิ่นนะเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้ชมรายละเอียดแล้วก็เปิดราคาถ้าผู้ใดสนใจตัวใดก็ ให้โทรมาสอบถามเพิ่มเติมกับนายฮ้อยเพิ่นแล้วก็ ก่อนซื้อก่อนขายก่อนตัดสินใจอย่าลืมสอบถามรายละเอียดดีๆนะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังชาแนลถ่ายทำแต่ละโตก็เพียงแต่เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะพี่น้องเนาะก็ก่อนซื้อก่อนขายกันอย่าลืมสอบถามกันดีๆ อ่ะก่อนสิออกชมไปรายโตก็อย่าลืม ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะพี่น้องเนาะ กำลังรอจังหวะพี่น้องแน่น หาจังหวะบันไดอยู่พี่น้องเนาะกำลังรอจังหวะควายหลายเลยพี่น้องเบิ่งบรรยากาศพุ่นน่ะควายแน่นควายหลายเลยพี่น้องเนาะ บ้านสมหวังชาแนลสิไป ย่างไปไล่โตไป พี่น้องเนาะ อุ้ยควายหลายเลยพี่น้อง สายเนื้อสายขุนสาย ควายเลี้ยงควายงามมีเบิดพี่น้องมีทุกสายกันนะผม มาเบิ่งควายงามทางพี่น้องไปเปิดคลิปกับ สายมูหลางงามพี่น้องเนาะเปิดคลิปกับมูหลางงาม สายมูหลา มูหลาหรือจับบ่ฮู้นะพี่น้องเนาะมันคล้ายๆกันมาเปิดสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ มาทางนี้สวัสดีครับขออนุญาตหน่อย อันเตยหรือ แจ็คโอ้ยแจ็คหอยแจ็คมื้อนี้มาหน้าตาขึ้นคือกันอันอีหยังเขาเอิ้น
แจกครับ ควายมูล่า
มูหลามูหลามูหลาพี่น้องแม่พันธุ์มูหลาท้องบ่
ยังครับ
ยังเนาะยังบ่ทันท้องพี่น้องเบิ่งสายพันธุ์มูหลาสายนอกเลยพี่น้องควายเนื้อสายนอก เบิ่งแข้งขาตนโต หอยแจ็คได้มามื้อนี้พี่น้อง สูงเท่าใดหอยแจ็ค
136
136พี่น้อง136ความสูงเพิ่นเบิ่งตนโต เป็น ควายแม่พันธุ์ของสายนอกสายมูลา หอยเตยหอยแจ็คเพิ่นได้มามื้อนี้หอยแจ็คบ้านร่องน้ำกุนได้มาพี่น้อง สูง136ตนโตยาวนี่แหละคือสายเหนือพี่น้อง สายนอกมูรา เปิดเท่าใดหอยแจ็ค
35,000ครับ
35ป้าโธ่บ่น้อยเด้พี่น้อง แยกลูกมาเนาะเบิ่งแยกลูกมานี่35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องความสูง136แข้งขาตนโตดี อ่ะฝากเบอร์โทรหอยแจ็คหน่อย
061
061
157
157
2706
2706พี่น้องสายมูลาเปิดกล่องเปิดชิปกับสายมูลางามๆของหอยแจ็ค35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคาพอฟังราคาพอต่อรองพี่น้องสายนอกสายเหนือ มูลางามๆเลยพี่น้องมื้อนี้หอยแจ็คเพิ่นได้มาเปิด อ่ะขอบคุณหลายๆให้มันมาเด้อหอยแจ็คอย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศต่อไป สวัสดีครับขออนุญาต
ครับ
หอยเวนิดได้มา2ตัว
มาสี่ขายสอง
ขาย2แล้วอุ้ยมาละอันนี้แม่สาวน้อยบ่
ตัวนี้แม่สาวหน่อยครับแต่มันท้อง
มันตัวใหญ่เฮ้ยท้องล่ะว้าย
มันจบป.6 มันเอาบ่ได้
ท้องละจบป .6 แล้วมันแต่งงานเลยเพิ่นว่ามันจะได้ผัวว่าซั่น
จะได้ผัว แล่นนำผู้บ่าว
โอ้ยพี่น้อง แม่สาวน้อยแต่ว่าท้องแล้วเพิ่นว่า
แล่นนำผู้บ่าวตั้งป.6
โอ้ยจบป.6 แล้วแล่นนำผู้บ่าวเลยเพิ่นว่า
กลับมาหาพ่อแล้วบัดนี้ท้
ท้องเลยท้องที่นี่
อง5 เดือน
ท้อง5 เดือนละป้าโธ่ น้อยๆอยู่เด้อพี่น้อง
เจ้าของก็ไปสมท้องเดือนกว่าเลย
แม่สาว <laughs> โอ้ย
ผู้ถือสมแล้ววะวันผม
<laughs> สูงเท่าไหร่นี่
124ครับ
120หึมันแม่นบ่124อุ้ยสูงเติบเด้อพี่น้อง124บวกซะเนาะ
ครับ
124ขึ้นไปเพิ่นเอาหน่อยไว้ก่อนพี่น้อง หน้าตาตนโตตาแต้มแจ่มจ้ำชัดเจนกล้องข้อชัดเจนพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตหอยเวนิดได้มากมื้อนี้แม่สาวน้อยเห็นท้องแล้ว5 เดือนแล้วเพิ่นว่า เปิดเท่าไหร่ตัวนี้
30,000ครับ
30,000ถ้วนโอ้30,000ถ้วนพี่น้อง
ต่อรองได้
ราคางูควาย20,000 30,000พี่น้องเบิ่งต้นโต ความสูง125ซะ
หาซะ
124บวกละ100เกือบบืนใส่125เพิ่นว่า30,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะมาเบิ่งอีกตัวหนึงของหอยเว้นนี่โตบักใหญ่บาดนี้พี่น้องตาเบิ่งหน้าหมอท้องชัดเจนพี่น้องสูง
ตัวนี้137
137พี่น้องเบิ่งบักพร้าวเพิ่นเบิ่ง หน้าอกกว้างพี่น้องหน้าอกกว้างไหล่กว้างต้นโตตัวนี้ท้องบ่บาดนี้
ตัวนี้ท้อง4 เดือน
ท้อง4 เดือนแล้วตัวนี้ก็ท้องพี่น้องตัวนี้ก็ท้องของหอยเวนิดสูง137เด้อพี่น้องโอ้ขายไปแล้วติ โอ้ลูกชายเพิ่นขายไปแล้วมาเบิ่งทางพี่น้องเบิ่งเต็มโตควายมันหลายก็ต้องหาจังหวะทายพี่น้องเนาะอ่ะ เบิ่งพี่น้องยาวอาลาดเลยตัวนี้ยาวอาลาด พูดอะมาฟังราคานำเพิ่นบาดนี้เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่งเอามันควายแน่นพี่น้องทายเต็มโตบ่ได้ละหอยเวนิดเพิ่นได้มาเปิดเท่าใดตัวนี้
ตัวนี้65,000
65พี่น้องท้อง4 เดือนในตัวนี้พี่น้องเบิ่งหางเพิ่นท้ายเพิ่นพี่น้อง65เพิ่นเปิดไว้หอยเวนิด ตัวใหญ่เด้137บ่ธรรมดาเด้พี่น้องใหญ่งาม
เลิกดี
65เพิ่นเปิดไว้ อันนี้30,000เนาะ30,000ถ้วนเพิ่นเปิดไว้อ้าวฝากเบอร์โทรหอยเวนิด
093
093
329
329
3601
3601พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยเวนิดได้หอยเวนิดตะการพืชผลอุบลราชธานีมา อันบ่แม่นหยังได้มึงหันนี่ลืมเบอร์โทรหอยแจกเดี๋ยวสิขออนุญาตโอนไป <laughs> โอ้ยจังไดมาลืมเบอร์โทรเปิดคลิป ลืมเบอร์โทรหอยแจก <laughs> มู่ล่าเอาไหมมู่ล่า30จังก่อน 35 35เอาฝากเบอร์โทรหอยแจก
ครับผม 061
061
157
157
2706
2706พี่น้องลืมเบอร์โทรมู่ล่าตัวนี้35เพิ่นเปิดไว้เบอร์โทรหอยแจ็คตามที่เพิ่น แจ้งข้อมูลมือหันเด้อพี่น้องเด้อโทรมาต่อรองกับเพิ่นได้อ้าวขอบคุณหลายๆมันว้ายลืมเบอร์โทรพระเอกรูปหล่อเฮาอ่ะยังต่อพี่น้อง เอ้า ห้อยฟางขึ้นไปยืนยังสูงนี่ป้าดห้อยฟางครับได้มาจากตัวห้อยฟางมื้อนี้ ปาด <laughs> สาวก็ตัว เอ้านี่บอกของห้อยฟางโอ้มาเบิ่งควายห้อยฟางเหลืออยู่4ตัว 24,000ตัวสุดท้ายล่ะ เอ้า 16,000 พี่น้องควาย 16,000 24,000 บ่ท้องบ่ 24,000 นี่ โอ้ทองอ่างหลังอยู่ 24,000 พี่น้องควายห้อยฟางอันนั้น 16,000 เพิ่นว่า บักสองผู้น้อยล่ะ ตัวละ 14,000 พี่น้องสองตัวบักผู้น้อยสายเหนือตัวละ 14,000 เพิ่นห้องไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นต่อรองได้ตลอดส่งฟรีคันทางไปมาหาเพิ่นว่า ทางเมื่อบาน <laughs> โอ้ยใจคักห้อยฟางก็ได้ตัวละ 14,000 สองตัวพี่น้องบักผู้น้อย อันนี้ 24,000 ตัวนี้ 16,000 เพิ่นว่าอุ้ยแม่ 16,000 ก็พอต่อรองในพี่น้องของห้อยฟางมื้อนี้เอามา20กว่าตัวเหลือเท่านี้แหละพี่น้องต่อรองเอา ใกล้สิเบิดแล้วเพิ่นลดหลายอยู่ดอกพี่น้องเพิ่นใจดีอยู่มันใกล้สิเบิดละต่อรองเอาเอ้าฝากตั้งจู้พุ่นละเบอร์โทรบัตร064 686 1270เพิ่นกำลังเมียนรถอยู่พี่น้อง <laughs> ฝนตกเมื่อคืนเดี๋ยวจัดอ้าว
เบอร์ผัวเบอร์เมียน่ะแม่
ขอบคุณหลายๆมันมานะครับผม
ถามก่อนเบอร์ผัวเบอร์เมียให้เพิ่นไปน่ะ
<laughs> อ่ะ ยังต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ เนาะพี่น้องเนาะ ห้อยเอเพิ่นถ่ายทำควายเผือกเพิ่นบ่ สวัสดีครับห้อยเอ โอ้
อันนี้ไทยไปให้พ่ออยู่วัดนะ
โอ้โอ้เข้าใจแล้วโอ้ห้อยเอช่อง อาบ่าวสุริยาพี่น้อง
แม่นครับ
เอ101ลูกชายเพิ่นพี่น้องเพิ่นมาถ่ายทำให้พ่อเพิ่นผู้ใดสนใจกว้างควายสนามตลาดใดก็ ฝากช่องเพิ่นนำพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นไปอยู่วัดเนาะ เพิ่นบวชตั้งแต่วันที่27เนาะ27เดือนก่อนเนาะเดือนกรกฎาคมเพิ่นส่งข่าวอยู่เพิ่นฝากข่าวอยู่นะบ่าวสุริยาลูกชายเพิ่นห้อยเอหัวตะหูเด้นี่ห้อยเอโอ้ยครับผมครับผมอ่ะมันหมานเด้อห้อยเอเด้อ โอเคครับผม ย่างต่อพี่น้อง มาเบิ่งควายห้อยวัด บักผู้น้อยห้อยวัด ผู้น้อยจะมางามแต่เนาะมาเบิ่งพี่น้องผู้น้อยห้อยวัดงามงามเหลืองอุ้ยหุย ก่อนสิออกจากบ้านเพิ่นเอาขี้มินบ่ท่าไว้ เห <laughs> ลืองอีหลีพี่น้องพูดอ่ะต้นโต หน้าตา มักผู้น้อย มาฟังราคานำเพิ่นเปิดเท่าใด 24,000 พี่น้อง ต่อรองได้งามเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาก่อนรอคือเจ้าของเบิ่งพี่น้องงาม แข้งขาต้นโต ลูกพ่อใดอ้าวหอยซ่า หอยซ่ามากวนมาแล้วบ่หอยซ่า โอ้บ่ แม่ลูกเนาะเดี๋ยวสิไปหาเด้ออ้าว24ติ 24,000 งามเลยพี่น้องลูกพ่อใดหือ
ลูกเก่าเจริญ
ลูกเก่าเจริญในพี่น้องนี่ลูกมีเรามีก่อเบิ่งแข้งขาต้นโตเพิ่นหน้าตาเพิ่นลูกเก้าเจริญ 24,000 พี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอด อ้าวฝากเบอร์โทรให้วัด
096
096
065
7691 ห้อยวัดบ้านดอนเพิงศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีได้บักผู้น้อยล้อๆมาฝากพี่ตอนน้อง24เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องอ่ะขอบคุณหลายๆมาครับผม เอามาต่อเลยลูกละ โอ้ของห้อยวัดคือกันห้อยของห้อยวัดคือกันสองแม่สาวน้อย มีแต่ตุ่มงามพี่น้อง สองแม่สาวน้อยต้นโต สีสันเพิ่นได้มามีแต่สีเหลืองๆมาเบื้องหน้าตาพี่น้องหมอหน้าหมอท้องทั้งสองแข้งขาดีทั้งสองแม่สาวน้อยเอาไปเป็นแม่คอกแม่ข่ายมาเบิ่งพี่ สูงตัวใดคือตัวนี้125บวกเนาะ125นี่แหละพี่น้องบืนใส่125นี่แหละประมาณพี่น้อง โตยาวต้นโตดีหางงามพี่น้องแข้งขาหน้าตาเบิ่งพี่น้องหน้าตาแข้งขา ดีพี่น้องต้นโตดี พี่น้องงามนะครับควายตัวนี้เปิดเท่าไหร่ห้อยวัดตัวนี้42นี่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์ได้เลย ลูกมีเราไม่ก่อได้พี่น้องเบิ่งหน้าตาเพิ่นเบิ่งเต็มตัวได้พี่น้องนี่ตัวนี้เบิ่งเต็มตัวได้พี่น้องงาม42เพิ่นเปิดไว้ หูพ่อเพิ่นอยู่บ่ แต่ว่างามเนาะลูกไม่เราไม่ก่ออยู่พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ข่ายแม่พันธุ์ได้เลยตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้30,500
30,000 กับ 500 30,000 กับ 500อุ้ยเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งก้นเพิ่นเต็มจือลือแม่นี่พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้เต็มครับพี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นเต็มอีหลีพี่น้องพูดอะเต็มจือลืองามครับพี่น้อง 30,000 กับ 500พี่น้องเพิ่นเปิดไว้อ่ะย้ำเบอร์โทรหอยวัด
096
096
065
065
7691
7691พี่น้องหอยวัดบ้านดอนเพิงผู้ใดสนใจโทรมาต่อรอง3ตัวหนุ่มน้อย
24,000
24,000แม่สาวใหญ่ขึ้นมานี่42,000กับ30,000 กับ 500พี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอ้าห้อยซ่าเสียไปใส่ล่ะห้อยซ่า
ออกไปนอกครับ
ให้ทำหนีซะก่อนอ่ะ อันลูกยังล่ะนี่ผู้หรือแม่
ตัวผู้ครับ
โอ้ยลูกชายเพิ่นพี่น้องงามงามลูกผู้ใดก่อน
แม่ลูกบ่ครับ
ลูกผู้ใดลูกผู้ใดนี่
ลูกพ่อบ้าน
<laughs> ลูกว่าเป็นบ้านแต่ว่างามเนาะงามอีหลีลูกงามอีหลี การใจแม่ใจการใจลูกของแม่พันธุ์เพิ่นพี่น้องงามหน้าตาเบิ่งวงเขาแม่เพิ่นป้าโทษพี่น้อง แม่สูงเท่าใดบาดนี่ห้อยซ่า140อุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้อง ใหญ่งามลูกชายงามการใจลูกชายเพิ่นพี่น้องอุ้ยเจินเทินเลยบาดนี้โคมนี่เปิดเท่าใด78โคมนี่พี่น้องเพิ่นเปิดไว้78,000เบิ่งท้ายแม่เพิ่นพี่น้องเบิ่งก้นแม่เพิ่นอุ้ยสุดยอดสุดยอดนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง อุ้ยงาม78เพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ย งามอีหลี ใหญ่ยาวงามมาเบิ่งทางหน้าเพิ่นอีกเทื่อนึงพี่น้อง เบิ่งต้นโตเบิ่งให้เต็มโตได้พี่น้องเด้อเบิ่งพี่น้อง78เนาะเอาฝากเบอร์โทรหอยซากก่อนนี่
094
094
352
352
7230
7230อันเบอร์ไม่สบคือได้เบอร์
เบอร์ไม่ครับเบอร์
โอ้เบอร์ไม่ห้อยซ่าเด้อพี่น้องนี่ เฝ้าบันทึกไว้เพิ่นมีควายงามๆมาฝากพี่ตอนน้องทุกนัดล่ะ
ครับผม
เบอร์ไม่เพิ่นว่าเพิ่นได้เบิ่งก็ว่าสิสงสัย <laughs> ธรรมดาเพิ่นบ่ได้เบิ่ง78 แม่ลูก
ครับตัวขาวนำครับตัว
โอ้ยงามเอ้าเผือกกะแม่น
ครับ
โอ้มาเบิ่งเผือกพี่น้องเท่าใดเผือกนั่น
55ครับ
แม่สาวน้อยสายเผือกพี่น้อง55เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบิ่งงามพี่น้องรับประกันตำหนิเบิด เผือกอีหลีพี่น้องเผือกบ่มีบ่อนแป้วบ่อนแมงพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตสูงประมาณ120งาม อุ้ยพี่น้องแม่เผือกนี่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายแม่พันธุ์ได้เลย
8 เดือนครับ
8 เดือนหนึ่งโอ้ยพี่น้องควาย8 เดือนนี่พี่น้องตนโตนี่ สุดยอดสุดยอดของหอยซ่าได้มากมื้อนี้ อ้าวทบทวน78แม่ลูกลูกผู้งามๆแม่บักใหญ่
55,000
55แม่ พันสายเผือกแม่น้อยสายเผือกงามๆว่าแต่10 เดือนตีหรือ8 เดือนก่อน
8 เดือน
8 เดือนเท่านั้นพี่น้องของหอยซ่าผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยซ่าได้เอาขอบคุณหลายๆมากครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องไปทางพี่น้องอ่ะ อย่างเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย คือคักคือเก่าพี่น้องคือคักอีหลีพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่ะอย่างต่อพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควาย มาห้อยปูได้แม่ มาพี่น้อง อ้าว เบิ่งบรรยากาศของหอยเทียม หอยเทียมได้จังได๋มาหอยเทียมมื้อนี้ ควายเนื้อของหอยเทียมมื้อนี้ควายเนื้อสองผู้น้อย สายเนื้อของหอยเทียมสองตัวพี่น้องเพิ่นได้มา เปิดเท่าใดหอยเทียมตัวนี้
23,000ครับ
23,000ตัวบักใหญ่ดิพี่น้อง23,000สูง120กว่าเนาะ125บวกพี่น้องเบิ่งต้นโตยาวอาลาดพี่น้องหอยเทียมได้มามื้อนี้สายเนื้อ บ้านนี้บักผู้น้อยตัวนี้เด้อ
19,000ครับ
ว้าย19,000พี่น้องหน้าตาดีต้นโตดีสีสันดี19,000สูงบืนเส้น120พี่น้องความสูงเพิ่นพี่น้อง 19,000เด้อพี่น้องผู้น้อยของหอยเทียมตัวนี้พี่น้อง อ่ะเพิ่นกำลังมาต่อรองอยู่พี่น้องเนาะ19,000กับ20,000เท่าไหร่ก็เพิ่นว่า 23,000พี่น้องโอ้ยบักผู้ตัวนี้23,000งามๆพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยเทียมเพิ่นกำลังสนใจอยู่ อ่ะ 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 เอาหอยเทียมฝากเบอร์โทรกันเนี่ย
063
063
057
057
1821
1821 23กับ19ส่วนบักผู้น้อยสายเหนือพี่น้องเพิ่นได้มาหอยเทียมเพิ่นได้มาพี่น้องอ่ะ
พี่ตลอดพี่เฮ้ยเจ้าพี่ตลอดพี่
มา ห้อยปูถือซะก่อน
ครับครับ
<laughs> เอ้าโอ้เพิ่นถือตัวของห้อยเทียมน้ำเอ้า แม่ตัวนี้เปิดเท่าไหร่
ตัวนี้26,000เท่านั้นเลย
โอ้ย26,000แม่บักใหญ่พี่น้อง26,000ห้อยปูได้มากมื้อนี้สูง130ได้ความสูงเพิ่นพี่น้องหน้า เขาวงเขาเบิ่งพี่น้องวงเขาเพิ่น26,000พี่น้องแม่แยกลูกมาเนาะแม่แยกลูกมาเบิ่งต้นโตเพิ่นสีสันเพิ่นหางเพิ่นของห้อยปูได้มากมื้อนี้พ่วงหางงามพี่น้องนี่เบิ่งพ่วงหางเพิ่น เบิ่งพ่วงหางเพิ่นพี่น้องเบิ่งเต็มโตพี่น้อง26,000ได้แม่พันธุ์ตัวนี้พี่น้องเพิ่นแยกลูกมาพร้อมผสม บ่ทันท้อง
บ่ครับ
บ่ทันท้องเนาะเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องท้องว่าง26,000ราคาเอ้าฝากเบอร์โทรให้ปู
085
085
496
496
5306
5306ห้อยปูบ้านดอนเผิงศรีเมืองใหม่บุรีราชธานี
ครับ
เพิ่นได้มาแม่แยกลูกมา26,000ราคาเกษตรกรพี่น้องราคาถูกๆยังต่อรองได้อีกเพิ่นว่า
ต่ออะไรครับต่ออะไร ต่อรองอะไรอีก
ถ้าได้ราคากันบ่ต่อนี่ก็ส่งฟรีเพิ่นว่าเนาะโอ้ส่งฟรีเพิ่นว่า
ส่งฟรี ส่งฟรี30 โล
30 โลเนี่ย <laughs> โอ้ย
ส่งฟรีเลย
จากบ้านดอนเพิงน่ะโอ้ย
จาก อำเภอจากบ้าน
มาคือโปรโมชั่นแหละแต่ว่าทางเมื่อบ้านนี่ส่งฟรีอีหลีเนาะ
ครับ
คันผ่านทางเมื่อบ้านนี่
แม่น
โอเค เครื่องมือขัดของ <laughs>
มาแต่เสาร์อยู่ตัวอาจารย์
เสามันบ้านอยู่ไกลๆนี่ครับ
โอ้ เขาบ่ไปอุบลเนี่ยบ่ได้อุบลเนี่ย
อ่ะ บ่มีเวลา
บ่มันไกลเนาะ
ครับผม อ่ะมาต่อ
ครับ
อันห้อยปูเพิ่นใดมา ก็สิต่อนี่สิถามหาห้อยลาดคือบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อ
ห้อยล้านก็อยู่นี่ล่ะ
โอ้อยู่นี่บ่โอ้ยสินำหาเพิ่นบ่เห็นเพิ่นหลายสัปดาห์
เพิ่นจะเพิ่นอยู่แก่แล้วล่ะ
<laughs> โอ้มาเนาะ
ครับ
โอเคอะครับมันมาเด้อห้อยปูเด้ออ่ะอย่างต่อพี่น้องเครื่องมือขัดของสะเด้มือหันพี่น้องนิดนึงนะครับผมอ่ะอย่างต่อ
ครับผม
เบิ่งบรรยากาศไปนำพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายโอ้บักปูน้อย2ตัว ควายซ้ำนี่เพิ่นส่วนใหญ่เพิ่นเอาเข้าสนามพี่น้องเพิ่นเอาเข้ามาตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งบรรยากาศ ผู้น้อยงามๆพี่น้องกับแม่สาวน้อยเพิ่นกำลังจูงไปในห้อยเพิ่นกำลังจูงไป ยากๆอยู่พี่น้องเดี๋ยวรอจังหวะเนาะพี่น้องเนาะรอจังหวะ รอจังหวะในห้อยเพิ่น จูงควายนะครับผมไป สิย่างต่อพี่น้อง โอ้เบิ่งเขาควาย
ไปนะครับไปนะครับ
รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ <laughs> เบิ่งจังหวะเบิ่งบรรยากาศพี่น้องของหอยวุฒมื้อนี้ หอยวุฒได้มา <laughs> หอยวุฒเพิ่นกำลังเว้ากับนายฮ้อย อยู่พี่น้องอ่ะ ถ่ายควายเพิ่นไว้ก่อนพี่น้อง แม่สาวน้อยของฮ้อยวุฒพี่น้องต้นโตบ่ทันเต็มบันไดพี่น้องสูง120ประมาณน้อยๆอยู่พี่น้องตัวนี้ อีกตัวหนึ่งก็สูง125บวกความสูงแม่สาวน้อยอยู่ อีกแม่หนึ่งแม่ใหญ่ขึ้นมาแม่ใหญ่ลูกเอ้าหลักทายก่อนได้จะสิมาสัมผัส <laughs> ของฮ้อยวุฒขออนุญาตฮ้อยวุฒบาทนี่เอ้าเลี่ยงลำดับ ตามความใหญ่พี่น้องใหญ่กลางน้อย3ตัว 33,000
29,000
29,000
20,500
20,500พี่น้องนี่คือราคาควายเป็นเลี่ยงลำดับ 25,000 29,000 33,000พี่น้องแม่นี่ใหญ่เด้พี่น้องสูง133บวกโอ้ย136เพิ่นมาป้าโทษพี่วัดมาแล้วต้นโตยาวพี่น้องแข้งขา ต้นโตดีหน้าตาพี่น้อง33เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นพี่น้อง
เจ้าไหนเมียตัวกันจะจอม
33แยกลูกมาไปผสมเอาเนาะแม่พันธุ์ได้พี่ป้องข้อชัดเจนตาแต้มแจ่มจ้ำพี่น้องโอเคเลย29กับแม่สาวงามๆเต็มเด้พี่น้องตัวนี้เต็มเบิ่งแม่สาวหน่อยตาแต้มแจ่มจ้ำตาแต้มงามอีหลีเนาะตัวนี้ตาแต้มดีพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำกล้องข้อชัดเจนแข้งขาพี่น้องเบิ่งเอาเสาเก่าพี่น้องแม่นี่ สูง120บวกความสูงทองอ้างล่างเป็นตาเลี้ยงลูกดีเป็นตาใจลูกแต่ว่าตัวนี้พี่น้อง20,000 กับ500เพิ่นว่าพี่น้อง20,000 กับ 500แม่สาวหน่อยตัวนี้พี่น้องเบิ่งต้นโต ถ่ายเพิ่น3โตชุดนี้ของฮ้อยวุฒ ผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาหรือยกเป็นชุดแห้งถึงเนาะต่อรองได้หลายเอ้าฝากเบอร์โทรฮ้อยวุฒ093 060 073เอ้ยเว้าไหมเว้าไหม เอา0 093 060 4742โอ้4732หอยวุฒโพไส้อุบลราชธานีผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพื่อนได้เอาขอบคุณหลายๆมันครับผม มาเบิ่ง ใส่ข้าวหอยฝ่า
นี่ครับ
3ตัวนี่
ครับ
แม่สาวน้อยถึง3 ป้าหน่อยฝ่าไปเอาจังได้มา
แม่นครับ
เพิ่นคือไห้มานี่ <laughs> พี่ตาตัวน้อยๆพี่น้องเบิ่งของหอยฝ่า3ตัวชุดนี้ เขาเอิ้นว่าชุดหยังล่ะนี่ ชุดอนุบาลเนาะ
อนุบาล
ชุดอนุบาลเพิ่นว่าของหอยฝ่า
ซื้อสามไปก็ได้
ซื้อเบิดทั้ง3ไปก็ได้เอ้าเรียงลำดับ
ตัวนี้ 18,500ครับ
เท่าไหร่นี่ 18,500
สองตัวนั้นตัวละ23,500
ตัวละ23,500แต่ว่า2ตัวนั้นต้นตัวดีๆตัวนี้อยากบ่ทันเต็มปานใดเนาะ
ดีครับ แม่นครับตัวนี้พันเต็ม
บ่ทันเต็มปานใดคันเต็มก็สิทอหมู่อยู่พี่น้องนี่
แม่นครับ 8,500
18,500 23,500พี่น้อง2ตัวทอกันราคา
500 ตัวละ23,500
ตัวละได้พี่น้องบ่แม่นทั้ง2ตัว3ตัวชุดนี้ของฮ้อยฟ้าได้มาปานปลาลูกคอกพี่น้อง <laughs> โอ้ยผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองหรือยกชุดเอาไปตั้งฟาร์ม
ครับยกซุปตั้งฟาร์มก็ได้ครับต่อได้อีกครับต่อได้หลายครับ
ต่อรองได้ หลายเนาะ ส่งฟรีอีกเนาะ
ส่งฟรีก็ส่งครับ
ฮ้อยฟ้าบันสะพือพี่น้องได้มาผู้ใดสนใจก็ฝากเบอร์โทรในบัดนี้
093
095
934
934
1754
1754ห้อยฟ้าบ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีเอาไปตั้งฟาร์มเลยเพิ่นว่าราคาถูกๆต่อกันเป็นชุดถือหลายกว่านี้เพิ่นว่าอ้าวขอบคุณห้อยฟ้าหลายๆมันหมานเด้อ ครับผมมา
ของซื้อให้แน่ของ ซื้อ
เหลือเท่าไรห้อยแต่เหลือจักตัว
น้ำข้อน้อยอยู่หันถาม
โอ้อันนี้สองแม่ โอ้นี่แม่หนึ่งสามยังหกโอ้มาเบิ่งไล่โตพี่น้องของห้อยแต่ โอ้เพิ่งได้ขายสอง อ่ะ
26,000
26,000แม่นี่แยกลูกมาเนาะหรือทองอยู่
ยานี่ทองอยู่
เนาะมันทองอ่างลางอยู่พี่น้องของห้อยแต่มันนี่26,000พี่น้องตัวนี้สูงความสูงเพิ่นประมาณ125บวกพี่น้องเบิ่งหน้าตาตนโตเพิ่น
ตาบ่แพ้ ต่อลงเอา
เอาไปรุ่นเอาทองบ่ทองแต่ว่าราคานี่พอต่อรองเลยพี่น้อง26,000เนาะ
26,500เด้อ
โอ้26,500เพิ่นว่าลืม500เพิ่นตัวละ <laughs> ของห้อยแต่ตัวถัดไป
ตัวนี้ก็ค่าเดียวกัน26,500คือกัน
โอ้ค่าเดียวกันแต่ว่าใหญ่กว่าเนาะสูงกว่าสีสันดีกว่าพี่น้อง
ตัวนี้ม่านสาว
โอ้ม่านสาวอยู่พี่น้องตัวนี้
แมน
26,500ที่พี่น้องตัวนี้
แต่บ่แพ้
สีสันดีดีพี่น้องท้องแล้ว
ไปจะแต่ค่อยน้อย
ม่านสาวโอ้ราคาถูกอีหลีของเพิ่นพี่น้อง
ตัวน้อยเด้อน่ะ
26,500 ทอกันกับตัวนั้น
แม่นราคาเดียวกันตัวเอา
ราคาเดียวกันต่อเอาพี่น้อง
มาจะของกันอีหลามา
แม่บักใหญ่ล่ะ
แม่บอกไงอยากได้50,000มันท้อง
50,000
8 เดือนแล้วตัวน่ะ
โอ้ตัวนั้นท้องใหญ่แล้วท้อง8 เดือนแล้วอุ้ยใหญ่อีหลีเพิ่นอยากได้50,000พี่น้องอุ้ยท้องอ่างลางใกล้สิออกแล้วพี่น้อง อุ้ยม่านบักใหญ่ความสูงเพิ่น133บวกความสูงเพิ่นเบิ่งท้าย
ขายราคาหลายแบบมาเด้อมาเด้อมาเอาห้วย
เบิ่งหางเพิ่นพี่น้องหางเพิ่น
พ่อใหญ่มาเอาแม่นี่ให้มาแล้วนี่แม่น้อยน้อยนี่มา
ยาวพ่วงหางดี ตาแต้มแจ่มจำกองข้อพี่น้อง
เอาปิดมาวงตัวนี้อีกบัด
50,000 ท้อง 8 เดือนแล้วโอ้ท้องอ่างลางพี่น้อง
สามตัวตุมันครับนี่แม่
อ้าว แม่สาวน้อยเท่าใดนี่
ตัวนี้บ้า 15,000
10,000 กับ 5,000พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้10,000
ครับ
กับ 5,000บ่ทันเต็มปานใดเนาะหอยแต่เนาะเอาไปใส่หญ้าเอา
ครับ แมนงาม แมน
เต็มมานี่ใหญ่ขึ้นนะพี่น้องเอาแม่สาวน้อยตัวนั้น
แมน แม่สาวน้อยตัวนี้14,000
14,000เนี่ย
ครับ
14,000เท่านั้นพี่น้องตัวนั้นตัวนี้
ครับ ตัวฝากไปอีก
โอ้ต้องฝากไปอีก
ไม่ห้าง บ่ขายบ่ได้
เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนั้นจะเอา17,000
10,000 กับ 7,000แยกลูกมากคือกันพี่น้องตัวนั้น
ขายลูกมาแล้วมาหัน
ขายลูกมึงหันพี่น้อง 10,000 กับ
ครับ
7,000เพิ่นแยกลูกไปพี่น้องอุ้ยควายให้แต่ชุดนี่สุดยอดสุดยอด
เจ้าครับ เบิดละเบิดละ เบิดละยังทำ
ผู้ใดสนใจตัวใดโคมใดก็โทรมาต่อรองกับหอยแต่ใดเอาฝากเบอร์โทรหอยแต่
086
086
257
257
8413
8413 พี่น้อง
ควายจะเตะควายถือควายงามควายน้อย
บ้านสะพือตะการพืชผลอุบลราชธานีพี่น้องเพิ่นได้มาชุดบักใหญ่เอาไปตั้งฟาร์มได้เลยถึกๆพี่น้องต่อรองได้ทุกตัว
บ้านจะพูดตะการ แมน จังว่าก็เบิดหรอกของว่าจะแตะน่ะขายง่าย
โอเคครับขอบคุณหลายๆมาครับผม
ครับครับครับขอบคุณครับ
เบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มาพ่อใหญ่มาเอา
คือคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคือคักอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ
มาแม่มาซื้อให้แน่ อย่าลังเลมาเอาพ่อถามแม่ถามจะถามพ่อบอกว่าหัน
มีทุกสาย ห้อยเวียดก็หลายพี่น้องห้อยเวียดก็หลาย
ป้าถาม
<laughs>
ป้าถาม
โอเคอย่างต่อพี่น้องเนาะ
ไว้ ห้องผมหา20,000
ย่างมาอีกโซนหนึ่งพี่น้องโซนนี้ เผือกเพิ่นผูกไว้พี่น้องพ่อพันธุ์เผือกเพิ่นผูกไว้ เกลือขี้ตมอยู่พี่น้องพูดอ่ะบ่ทันได้จังหวะเอาไปอีกจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาอีกทางหนึ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปซะก่อนพี่น้อง บรรยากาศการซื้อการขายควายอยู่ตลาดนัดบ้านเชียงหวางพี่น้อง คึกคักพอสมควรนะพี่น้องเนาะคึกคักพอสมควร เบิ่งบรรยากาศไป โอ้ยพี่น้อง โอ้ของหอยท่อมมื้อนี้ หอยท่อมได้มา สวัสดีครับ ได้แม่สาวหน่อยมาเนาะ แม่สาวหน่อยพี่น้องเบิ่งต้นโตของหอยท่อมมื้อนี้สูง120เท่าไหร่125บวกเนาะ125บวกของหอยท่อมได้มามื้อนี้หน้าตาต้นโตดีเด้อพี่น้องเบิ่งเต็มโต ต้นโตดีหางพัวหางงามพี่น้อง ถ่ายงามพี่น้องนี่แม่สาวหน่อยตัวนี้สูง125บวกเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ฮะ
32,000
30,000 กับ 2,000 พี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโตหน้าตา 20,000 กับ 3,000 ลูกเบิ่มพันล้านโอ้ลูกเบิ่มพันล้านลูกไม่เราไม่ก่อเบิ่งกองข้อเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะกองข้อชัดเจนตาแต้มจำชัดเจนลูกไม่เราไม่ก่อดูงามเลยพี่น้อง 32,000 พี่น้องหอยทอมได้มาฝากเบอร์โทรหอยทอมได้ครับ
093
093
925
925
1736
1736พี่น้องเพิ่นได้มาแม่สาวหน่อยงามๆพี่น้องสายพันธุ์ดัง 32,000เพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับหอยท่อมได้พี่น้องอ่ะ ขอบคุณหลายๆมานครับผมปิดคลิปกับหอยท่อมนี่แหละอ่ะ พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลนะครับผมผู้ใดได้ติดตามชมคลิปของบ้านสมหวังชาแนลแล้วก็ซอยกันพี่น้องซอยกันสนับสนุนสินค้านะครับพี่น้องทางการเกษตรทางการอุปกรณ์การเลี้ยงวัวเลี้ยงควายซึ่งผมฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปพี่น้องทุกคลิปเนาะก็ซอยกันกดเข้าไปเลือกซื้อเลือกหากันเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแนวพี่น้องเนาะก็คงสิพบพ้อครับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้คลิปนี้พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแจ้งนี้ก่อนครับสวัสดีครับ